จุดแข็งข้อที่ 3 ของธุรกิจ Oxcash นะครับ ปลอดภัยจากการโจมตีทางไซเบอร์นะครับ นักพัฒนาระบบ Oxcash นั้นได้สร้างระบบอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Contract นะครับทำงานบนระบบบล็อกเชน ไม่สามารถแก้ไขจากหน่วยงานใด ๆ ได้นะครับ ถ้าคนเข้าใจบล็อกเชนก็จะเข้าใจธุรกิจ Oxcash เหมือนกัน ต้องบอก Oxcash เราไม่ใช่บริษัทจำกัดนะครับ ไม่ใช่ห้างหุ้นส่วนจำกัด แต่เป็นคำสั่งที่ถูกเขียนมานะครับ เพื่อให้เราใช้งานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่งตัวนี้นะครับทำงานด้วยคอมพิวเตอร์นะไม่ใช้คนทำงานนะครับ แต่การจะแฮ็กเข้าได้ก็ยากเพราะอยู่บนระบบบล็อกเชนทั่วๆไปเวลาที่เราได้ข่าวมาว่ามีการแฮ็กโปรแกรมของหน่วยงานราชการ หรือแฮ็กธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บางทีก็แฮ็กได้นะ แต่แฮ็กแค่ที่เดียวจุดเดียวคือศูนย์กลางของที่นั่นนะครับ แต่ Oxcash ไม่ใช่ ปัจจุบัน Oxcash เปิดตัวมานะประมาณ 11 เดือน มีสมาชิกประมาณ 65,000 ถ้าเราจะแฮ็กเข้าได้จริงๆ เราต้องแฮ็กประมาณครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 22,000 กว่า 25,000 กว่าประมาณนั้นนะครับ ต้องครึ่งหนึ่งเอาง่ายๆ ต้องแฮ็กพร้อมกันแล้วแก้ไขพร้อมกันถึงจะทำได้ ในแง่ทฤษฎีเป็นไปได้ไหม ในแง่ทฤษฎีได้ครับ แต่แง่ปฏิบัติมองเห็นไม่ได้เลย ถ้าเราแฮ็กเพียงแค่เครื่องเดียวนะครับ ต่อให้แฮ็กได้ยังไงก็แล้วแต่สำเนาจะถูกส่งออกไปประมาณ 60,000 กว่าคอมพิวเตอร์ เมื่อ 60,000 กว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ ตรงนี้ข้อมูลมันผิดพลาด มีคนมาแก้ไขหรือเปล่า จะลบข้อมูลนั้นทิ้งทันที แล้วนำสำเนาทั้งหมดกลับคืนมาไว้ที่เดิม ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น นี่คือจุดเด่นมากๆเลยในการทำธุรกิจ เพราะว่า Smart Contract แก้ไขไม่ได้นะครับ แฮ็กไม่ได้ มีความปลอดภัยสูง เพราะนั้นปิดกั้นไม่ได้ เราจะอยู่กับเราไปตราบชั่วนิรันดร์นี่คือจุดแข็งมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ